กราบสวัสดีนะครับ เช้าเช้าวันเสาร์นะครับ วันนี้ผมมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับกุญแจหนึ่งดอกนะ คันนี้เลย คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัว E ปีศูนย์เก้านะครับ รถเพิ่งมาถึงเลยนะครับ ขับมาจากกรุงเทพนะครับคันนี้ สีสวยนะครับ รอบคันเลย แม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นเลย เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบคันกันก่อนนะครับ ชุดแต่งพร้อมนะครับ ชุดแต่งรอบคันสปอยเลอร์หลังนะครับ คิ้วด้านหลังเป็นโครเมียมแล้วนะครับ รถสวยจบสมบูรณ์นะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่าง ยางสวยอยู่นะครับ ดอกเหลือๆเลย คันนี้เป็นยางปี สองพันสิบเก้า นะครับ ทั้งสี่เส้นเลย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีเดือนธันวานะครับ ภาษีธันวานะคันนี้ สีสวยเงางามนะครับ สีทำมาดีอยู่นะครับคันนี้ คันนี้ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับ เจ้าของเดิมเก็บงานมาเรียบร้อยแล้ว รถสภาพถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ ดูภายในนะครับ ขอบข้างประตูพ่นงานนะครับ เอ่อ พ่นสีเก็บงานมาเรียบร้อยดีอยู่นะ ตัว E นะครับ คันนี้ เบาะสวยนะครับ เป็นดำตัดด้ายแดงนะครับ เบาะ ฝ้าด้านบนสวยนะครับ สะอาดอยู่นะ เพดาน เปิดมาดูด้านหลังกันนะครับ ปูพรมมาเรียบร้อยนะครับ ถาดรองพื้นครบนะ ไปดู ดูท้ายกันก่อนนะครับ เปิดท้ายขึ้นมานะครับ ดูบอดี้ก่อนเลยนะครับ ท้ายสวยเดิมนะครับ รถไม่ไม่โดนท้ายมานะคันนี้ ท้ายเดิมๆเลย ถาดรองนะครับ ถาดรองครบ ล้ออะไหล่ครบ สียังสวยอยู่เลยนะครับ สีเงาวับเลย ที่จับประตูนะครับ ครบ เป็นแคปล่านะ คิ้วกันศาสตร์มีให้นะครับคันนี้ กระจกปรับไฟฟ้านะครับ พับไฟฟ้าได้ด้วยนะฮะตัว E ดูบอดี้ด้านหน้ากันนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ รถสวยนะครับ บอดี้ โอเคเลย หน้าหลังเดิมๆเลยนะครับ ดูเครื่อง แบตเตอรี่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ น้ำมันเครื่องถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมทำมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ลูกค้าเอาไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลย คันนี้ผมขายเพียง แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มีบริการขับส่งทั่วประเทศนะครับ มารับเองรถได้นะครับ รถอยู่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะ เดี๋ยวผมพาสตาร์ทเครื่องดู จะสตาร์ทเครื่องกันนะครับรถตัว E จะมีไฟเพดานอยู่สองจุดนะครับ ตรงนี้นะใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็มีตรงกลาง ตรงกลางก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะ มาสตาร์ทเครื่องกัน ปิดสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ test เปิดแอร์กันนะครับ เปิดเบอร์สามเลยชดเชยรอบแอร์ปกตินะครับ รอบก็จะอยู่ประมาณ เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ ไม่ฉุดไม่ดึง รอบไม่มีสวิงเครื่องนิ่งๆนะครับ ดูภายในกันอีกสักรอบหนึ่ง ใต้พรมยังไม่ดู ใต้พรมสวยนะครับ คอนโซล ผมเอาลงให้ดูเลย ใส่พรมไว้เฉยๆนะครับ คอนโซลสวยเลยคันนี้ ไม่มีขาดเลยนะครับมีแต่รอยกาวที่ติดอ่าอันนี้นะ เอาออกเลย โอเค ใส่ไว้กันแดดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เครื่องนิ่งนะครับ เครื่องนิ่งๆเลยดูรอบเครื่องนะ เกียร์เข้านุ่มๆเลยนะครับคันนี้ปะเดี๋ยวผมมาปิดฝากระโปรงพาไปทดลองขับกันครับ คันนี้เลขไมล์นะครับแปดแสนนะครับอยู่ที่แปดแสนนะยังไม่กอนะ รถ ผ่านการโอเวอร์ฮอลมาจากเจ้าของเดิมเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่อเพาะๆนุ่มๆหนึ่งใบนะครับคันนี้ รถอัตราการเร่งดีเลยนะครับหลังติดเบาะเลย รถขับดีไม่มีสะดุดเลยนะครับ คลัตช์นุ่มๆ เครื่องตัวนี้เป็นรหัส สาม แซด นะครับ ห้าเกียร์นะ เกียร์ธรรมดาห้าเกียร์นะครับ โอ้ แรงเอาเรื่องเลยนะครับ รถขับปกติเลยนะครับเครื่องจี๊ดๆเลย ช่วงล่างโอเคเลยนะครับไม่มีหายนะช่วงล่าง เลี้ยวสุดไม่ดังนะครับ ช่วงล่าง การขับขี่ถือว่าผ่านเลยนะครับ รถขับดีรถขับดีมากเลย สนใจให้ลูกค้าแวะเข้ามาทดลองขับเลยได้เลยนะครับ รถที่นี่ทดลองขับได้ทุกคันนะครับชอบก็ขับกลับเลย พ่อค้าใจดีครับง่ายๆ รับเทิร์นด้วยนะครับลูกค้ามีปลดป้ายนะครับ ภายนอกไม่สวย แต่เครื่องดีแบบนี้ผมก็รับนะ เดี๋ยวมาทำสีใหม่นะครับ เอารถสวยๆไปใช้ดีกว่า ถึงจะเป็นแค่ปลดป้ายแต่มันก็สวยได้นะครับถ้าเราเก็บงาน รถปลดป้ายไม่จำเป็นต้องช้ำเสมอไปนะครับ แนะนำให้เข้ามาดูที่บ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นได้เลยนะครับ ตอนนี้มีรถเข้าอยู่ประมาณ สี่ห้า คันนะครับที่ผมยังไม่ลงรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆถ่ายลงรีวิวให้บางคันผมก็ไม่ได้ลงนะครับรถมาปุ๊บก็ไปปั๊บเลย อย่างเมื่อวานก็มีลูกค้ามาจากร้อยเอ็ดนะครับ อ่า ดูผมผ่าน YouTube นี่แหละ สองวันติดแล้ว วันแรกพระอาจารย์จากหนองคาย เมื่อวานลูกค้าจากร้อยเอ็ด เอารถสวยๆไปใช้งานนะครับ มาถึงรถมาถึงผมยังไม่ถ่ายรีวิวเลย สองคัน อันนี้รถมาถึงตอนเช้าผมก็รีบทำความสะอาดรีบถ่ายรีวิวให้ดูเลยนะครับ นี่ก็กำลังมาอีกคันหนึ่งนะครับมี เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่มารถมาถึงจากกรุงเทพตะกี้พอดีเลย ใครหาอยู่นะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ รถที่นี่ รถเรามีหลายคันให้เลือกนะครับ มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับนี่นะครับ รถเพิ่งจอดเลย พี่คนขับเพิ่งมาถึงเลยนะครับ ยังไม่ทำความสะอาดเลย รถเรามีให้เลือกนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ปี สองพันสิบสอง นะครับ คันนี้ขายเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ คันนี้ก็ยังไม่ลงรีวิวนะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวให้ดูวันหลัง รถเก็บงานเพิ่งเสร็จเลย รถสวยนะครับ เก็บงานใหม่เต็มระบบเลย สีขาวมุกนะครับ คันนี้ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเป็น คันๆไปนะครับ รายละเอียดรถนะ คันนี้เครื่องดูโอนะครับ คันนี้ แสนห้าพันนะครับ คันนี้สีใหม่รอบคัน ไฟหน้าหลังเปลี่ยนใหม่เบาะภายในทำใหม่นะครับ เก็บงานนะครับ มาให้พร้อมใช้เรียบร้อย เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ โอเคครับ วันนี้คลิปยาวแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ